เมื่อยแฮงบ่เช้านี่ เออ มีแต่ว่าเฮาสัมภาษณ์คลิปนี้แล้วเฮาก็สิ
โดย
จบคลิป ลาเพิ่น คือกัน ให้นาง พักผ่อน
ลาเพิ่นเนาะให้เพิ่นพักผ่อนพี่น้องกันเนาะแต่ก็ ว่านั้น อ๋ออยู่ซ้ำนั่นน่ะบ่ต้องเอาลงแฮงเอาลง
อ๋อ
เนี่ย อันนั้นบ่จำเลยเด้พุ่นน่ะ
แฮง
จำเพราะว่ามันตีบนี่อันนี้มันตีบนี่ เข็มนี่เพราะว่านี่เข็มตัวนี้จะเป็นเข็มเล็กปกติมันบ่ได้เป็นที่ เฮ็ดแบบนี้เนาะ อันนี้
เลือดเรานั่นเนาะ แม่น เลือด มัน อยากกราบ
เจ้าก็ตองว่ากินนี่ เจ้าตองว่ากินนี่
ฮะ
บ่ต้องแล้วไผสิต้องมัน
อ้าวเดี๋ยวว่าใคร
ญาติมันเวลามัน เส้นมันเชียนน้อยนึงหั้นนะ คันมันหลุดนี่โป ลกโปกเรา ได้แขน
คือว่า คือว่าปล่อยอันคือว่าปล่อยคอยแท้
จะปล่อยแห้ง
บ่ค่อยแล้วปากบ่มีชบเลย
แล้ว เมื่อย จะปล่อยแห้งได้เมื่อยได้มึงเกิงเอ้ย
ฮะ เออ
มันปล่อยเรื่องเมื่อยเด้อ
อืม
คันพังก็สิเว้านี่คัน
เจ้าไม่ได้เผาจะให้มันเบิดบ่ไล่ได้
คานเผานะตำเบิง <laughs> พังข่อยเว้านี่คันเราเมื่อยผิดปกติถามแล้วว่าเมื่อยผิดปกติปากบ่มีชบแล้วยาเบิด
สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะเบิดมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยทีนึงพบพ่อกับช่อง YouTube ของเราเวียงชายใจกันดอยเองเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยยังอยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องดอย เนาะพอดีอ้ายเพิ่นมาแล้วก็ หาเชือกนะเชือกพางเชือกหยังก็ บ่มีได้บ่
อยู่เด้ บ่มีนะข้อยหาเดียวเสื้อคือบ่มีในเฮือนเรานี่ ติดต่อ
เมื่อยเบากึ่งเลยเนาะ
บ่เกิ่งมีแต่สายที่เข้าบ่เกิ่ง
บ่มีฮอดหมอนแม่หมอนบ่มี
หาเชือกมาผูก คอ
ต่อมาเบิ่งอยู่สิเฮ็ดให้ไหม
บ่มีสนะ
เวลาไปน้องเนาะ
มันบ่ติด ติดเลยเหรอ
ขออนุญาตเด้อ
บ่ติด มันแม่นเบอร์อยู่บ่
คันเชือกฟางนี่ข่อยมัดคือใช่ไหม
มันคือบัดนี้บ่มีเชือกซ้ำ เออเสียดายละบัดนี้ เล่ๆ บ่ลิเชือกน่ะมันต้องแต่งอ่ะ นี่น่ะน้ำไม้น่ะ
เฮ้ย แล้ว นี่บ่
แม่น
แล้วแล้วอันน่ะ
เออ
แล้วจังได้ปลูกอันนี้ให้เรา
บ่แล้วอัน อ้ายนั่งลอยน่ะ แล้วแหละเชิญลงมาสิได้
แล้วเลยดิ น้องร้อย
น้องหนุ่มบ่
เฮ้ย ไปลงไปหาเพื่อน แน่เจ้านะ เดี๋ยวเรามีงานจากทาง
ลงไป หาเพิ่นก่อน เจ้า ได้จังเอาโทรศัพท์นี่เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ก่อน จังหน่อยโทรหากันบ่ได้
แม่น บ่ได้เด้เนาะ ต้องติดต่อกันได้
นี่
เฮ้ย หาเชือกยากพี่น้องเอ้ย เอาอันนั้นมันเป็นหยังบ่ลิ
บ่จ้อย หาเชือกไหมเนี่ย ต่อชายอันทะโลมแล้วนี่นะ
เห็นนาง
มีว่าในรถอ่ะ ฟางก็ได้ เก็บมันยังก็ได้นี่
นี่เพจโปรลองอยู่ตัวนี้พอคือบ่จัก ตัวนี้ของง่ายจะบ่ตัวนี้
โดย
อ้าว
เบอร์กดเบอร์อยู่สิกดเบอร์เขา ยันว่าเรากดบ่ถึก
โอ้น้องลอย
นักเก่าแล้วบ่ เนาะ
นี่แหละพี่ น้องทรัพยากรก็หายาก
อ้าว แป๊บหนึ่งพี่น้องเนาะก็กำลัง เชื่อม ต่อ สัญญาณบ่แรงแล้วมันบ่อยาก
สัญญาณบ่อยากแฮงเนาะ
เด สายไพ่มาแต่ไหนเนี่ยถือ กล้องอันนี้
ขึ้น้ เอ้า จัด
เออเอานั่นแหละ
นี่
ไปได้ป่ะเนี่ย ลงไปทางนั้น
เออเนาะ 030เนาะ
ต้องใส่030 แม่น
เบอร์เด้อน้องลอยเด้อขออนุญาตหน่อยเด้อ อาจิต่อนี่ให้เจ้า
โดย
ลบ
เดี๋ยวเจ้านั่งลำบากนั่นล่ะเจ้าต่อ ลงต่ำแล้วเจ้า นอนอยู่พักผ่อนหั้นนะ
0 3 0
สาย โค้งมาจ้ะ
คือสิ ตายหยังก็มัดก่อนนะตอน นี้นะ หาเสือกยาก แฮง ไปเป็น บ่วงห้อยเอาได้จาน
9 9 1 8 9 9 1 8
เออ
0 3 7
เออ
เราจะห้อยใช้ก็ห้อยบัด
0
แม่น
เนาะ เพราะว่ามันบ่ต้อง สูงแห้งนะนี่
3 7
บ่สูงแฮงมันก็ไหลอยู่แล้ว
สูงโพดบ่จักนี่
สูงโพดหั้นแหล้ว
ต่ำเนาะ
แม่นเอาลงอีก
ก็บ่ติดแผะ
หือ
สัญญาณออกมาจุ
ไม่ตอบสนองว่ะ
เจ้าก็เอาเบอร์ตัวนี้ เอาเบอร์ตัวนี้แล้วให้ตัวนี้โทรหา เจ้าตัวนั้นโทรมาบ่
ฮะ เอาตัวนี้ถูก
เจ้าเอากดเอาเบอร์ตัวนั้นใส่ตัวนี้
จะเป็นหรือบ่เป็น
เดติดอะ ตัวได้บัดนี้เนาะสัญญาณบ่อยากแฮงของอ้ายแล้วนี่ของน้องดอยนี่สัญญาณหลายอยู่ เพราะมันดึงบ่อยากดึงสถานที่เนาะ เอาอ้ายเราอยู่บ้านหนึ่งมาอยู่บ้านหนึ่งว่าสัญญาณขีดเดียวเนี่ยนี่อ้าย เรา นี่
เออ โอ้ แม่นบ่บ่เรื่องสถานที่โทรศัพท์ก็ได้ หนักแล้วบัดนี้โทรศัพท์นี่
เอาได้จังเอาโทรศัพท์ลงให้เราอันนี้ของน้องร้อยตัวนี้แม่นบ่
เอาไว้น้อง ลอย
แม่
นอนลงก็ได้เจ้าน่ะ ยันเมื่อย
นอนแล้วบัดนี้
ขออนุญาต
ไอ้มันกึ่งน้ำบ่จักยังได้ไอ้มันกึ่ง
ให้เมียนั่งอยู่บ่
ไม่ใช่เมียนั่ง เบิดคืน วะจนเท่าเบิดวะ
เบิ่งอ้ายสิ
เพื่อเจ้าเบิดอันชะโลมทงนี่เจ้านั่งอยู่นี่เจ้าเมื่อยแล้วเติบ
เจ้าที่บ่เฮ็ดข่อยบ่ข่อยไปหาหมอนมาให้น้องเพิ่นนี่ เป็น
บ
ฮะ
หยังดอก่เนาะ ข่อยไปเอาหมอนเด้อได้บ่
เป็นหยัง
ได้
ข่อยก็
ได้แล้ววะ
โดย
หาขอ อนุญาต
มีแฮงยิ้มได้บัดนี้เนาะ เช้านี้เมื่อยแฮงบ่เช้านี่
โดย โดย
มีแต่ว่าเฮาสัมภาษณ์คลิปนี้แล้วเฮาก็สิ ลา เพิ่นเนาะให้เพิ่น พักผ่อน พี่น้องกันเนาะ แต่ก็ ว่านั้นเอ้า
จบคลิป ลาเพิ่นคือการ ทำงานพักผ่อน โอ้ได้หมอนใหม่แท้ เบาลิ
เบิ่งเจ้านอนเบิ่งดูนอน แล้วอ้ายสิขยับอันนั้นลองให้เจ้าลองเบิ่งนอน นอนเนาะ เจ้านอนทางใดก็ได้วะคะแนนบ่ถึงสายจะลง
เนาะ แม่น เอาสายชะโลมขึ้นก่อนจ้ะนะ โอ้ ยเป็นเพศแนวไรเนาะบ่เอาอัน นี้อันสายติดอันนี้ให้นะ บางเข็มนี่เนาะเพ
นอนเด้อนอนนะ ฟังเด้อ
เพิ่นลืม
บ่ลืมแหละ ปกติก็ต้องเตรียมไว้2-3เทื่อผู้ลางเทื่อยามมันหลุด
ເປັນຈັ່ງໃດບໍ່ລິ ຄືບໍ່ອັນນັ້ນນະ?
ເອີ ເຈົ້າງ່າຍໄປເດ້.
ຄືບໍ່ອອກຫັ້ນນະ?
ອໍ ຢູ່ຊ່ຳນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ຕ້ອງເອົາລົງແຮງ ເອົາລົງແຮງ.
ອັນນັ້ນມັນຈຳເລີຍເດ້ພຸ້ນນະ.
ຈຳ ເພາະວ່າມັນຕີບນີ້ ອັນນີ້ມັນຕີບນີ້.
ເລືອດລາວອັນນັ້ນເນາະ.
ເຂັມນີ້ ເພາະວ່ານີ້ເຂັມໂຕນີ້ຈະເປັນເຂັມເຫຼັກ ປົກກະຕິມັນບໍ່ໄດ້ແມ່ນທີ່ເຮັດແບບນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ເຂົາເຮັດໃຫ້ເດັກນ້ອຍໃດ ອັນນີ້ຮະ ອັນແບບນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ເຮັດໃຫ້ເດັກນ້ອຍແລ້ວມັນຊິມີສະແລງຍູ້ຕ່າງຫາກ ລະບົບເຂົານະ. ອັນນີ້ເຮັດສຸກເສີນຊື່ໆ ເອີ ໄດ້ຄັນຊ່ຳນີ້ ນີ້ ແມັບ ແມັບ ແມັບ. ບໍ່ໄວໂພດດອກ.
ພໍດີແລ້ວຊັ້ນ ໄດ້ຢູ່.
ຈະເມື່ອຍຢູ່ບໍ່ລະ?
ເມື່ອຍບໍ່? ເມື່ອຍທຳມະດາ.
ໂດຍ.
ລົງແຮງອັນຕະລາຍເດ້.
ແນວໃດກໍຕາມ ຄັນສົມມຸດວ່າເຈົ້າຮູ້ສຶກວ່າເມື່ອຍຜິດປົກກະຕິແລ້ວ ເຈົ້າຖອດໂລດ ບໍ່ກ່ຽວວ່າຢາຫຍັງຢາຫຍັງເດີ.
ໂດຍ.
ມັນບໍ່ແມ່ນໄດ໋ວ່າຢາຖືກແລ້ວລະຊິ
ເມື່ອຍ
ຊິອັນນັ້ນໂລດເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢານະມັນບໍ່ ມັນແພ້ ແພ້ກໍມີເດ້.
<laughs>
ແມ່ນໆ.
ຢານະມັນດີແຕ່ກໍຜູ້ດີ.
ມັນເມື່ອຍແລ້ວກໍຕ້ອງຖອດແລ້ວ ແຕ່ວ່າເມື່ອຍແຮງ.
ເອົາລົງອີກບໍ່ຕຸ?
ເອົາລົງອີກມັນໄວໂພດ. ເອົ້າ ອັນເອື້ອຍເຮົາວານນີ້ຍັງຈົນໄດ້ ໝໍເຂົາ ໝໍໃຫຍ່ເຂົາຍັງຈົນເຕືອນວ່າເຂົ້າສະໂລມຢູ່ບ້ານ ປ່ອຍລົງແຮງ.
ເຂົາປ່ອຍໄວ້ແລ້ວເຂົາເມືອເນາະ.
ເອີ ແມ່ນໆ ບໍ່ເຄີຍເຮັດຈັກເທື່ອ ເຂົາວ່າແບບນີ້.
ເຂົາບໍ່ໄດ້ມາຊອມເນາະ.
ເຂົາຖາມວ່າປະມານຈັກຊົ່ວໂມງມັນເບິດແນວນັ້ນແນວນີ້ນະ. ເອີ ເຈົ້າຈະໄປອັນນັ້ນໄດ໋ ເຂົ້າສະໂລມໄປທົ່ວທີບນີ້ມັນອັນຕະລາຍເດ້.
ອັນຕະລາຍແລ້ວ.
ຄັນບໍ່ມີຜູ້ປົກຄອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄດ້ແລ້ວຄັບນີ້ ເບິ່ງລະ.
ເອີ ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ເຈົ້າມີແຕ່ພ້າວວ່າຢາກໃຫ້ມັນເບິດ ມັນເບິດນີ້ອັນຕະລາຍເດ້ເນາະ. ແມ່ນ. ຢ້ານເພິ່ນຢູ່ນຳກັນກັບຜົວໂລດ ເດັ່ງໂລດໂຢ ເມື່ອຍເດ້.
ເພິ່ນແທງໃຫ້ລະບໍ່?
ເຮົາ
ເອີ ຂໍອະນຸຍາດເດີລະ. ເອົາ ຄັນ <laughs> ອ້າຍກໍບໍ່ຈັກແນວເນາະ ຄັນນັ້ນບໍ່ເຮັດກໍມັນບໍ່ມີຜູ້ເຮັດອີ່ຫຼີເດ້ເນາະ.
ແມ່ນໆໆ.
ບໍ່ແມ່ນໄດ໋ວ່າອ້າຍ ອັນນັ້ນນະເນາະ ກ້າວລ່ວງເນາະ.
ບໍ່ ເພິ່ນຜົວເພິ່ນກໍບໍ່ຮູ້ໄດ໋ ບໍ່ຈັກໄດ໋ ອັນທາງອ້າຍມັນເກິ່ງລາວກໍເພີ່ມເພີ່ມຄືກັນ.
ຄັນສະໂລມບໍ່ໄຫຼນີ້ ເຈົ້າບໍ່ໄປຕ້ອງມັນກໍໄດ້ໂຕນະຫະ. ມັນກ່ຽວກັບໂຕນີ້ ວ່າມັນຕ້ອງບິດບ້ຽວອີ່ຫຍັງສັກຢ່າງ ເພາະວ່າເຂົາໃສ່ເຂັມຢາງໄວ້ແລ້ວເຂົາຕໍ່ຫຼອດອອກມາ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ໃສ່ເດັກນ້ອຍນະ ເຂົາຊິໃສ່ແບບນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍມີສະແລງໃຫຍ່ຢູ່.
ແມ່ນໆ.
ເຂົາເຫັນເຈົ້າເປັນເດັກນ້ອຍບໍ່ຈັກ.
ເຈົ້າຍັງນ້ອຍເນາະ.
ມາມື້ກ່ອນເນາະ ບໍ່ໄດ້ມາສອງມື້ ມາມື້ກ່ອນຍັງສີສັນແບບ ເອີ ນັ້ນ ມາມື້ນີ້ວ່າເວົ້າຈົນບໍ່ມີຮອດແຮງ.
ແມ່ນ. ອ້າຍເຕືອນໄວ້ກ່ອນເລີຍ ແນວໃດກໍພາກັນຢ່າໄປຄິດໂຕນັ້ນເດັດຂາດເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຕືອນ ຕ້ອງເຕືອນອ້າຍບຸນເກິ່ງພຸ້ນນີ້ນະ.
ອັນນັ້ນແລ້ວ
ຕ້ອງເຕືອນຕູ້ເກິ່ງ.
ບອກກັບນາງ ນາງຍັນນັ້ນ ຫ້າມຕູ້ບໍ່ໄດ້.
ນາງບໍ່ຈັກ
ບອກຕູ້ວຽງຈັດການເນາະ ຂ້ອຍ
ຕ້ອງຫ້າມເຕືອນອ້າຍບຸນເກິ່ງ.
ມາ ຂຶ້ນມານັ່ງພີ້ກໍໄດ້ ອ້າຍບຸນເກິ່ງນີ້ ມານັ່ງໃກ້ເມຍນີ້. ໄຫ້ບໍ່? ເວົ້າຢອກໆແຢກໆໄດ້ເຈົ້າ.
ຢ່າພາລູກແຂ່ງແດດຫຼາຍ.
ຂຶ້ນມາ ທ່ຽວຂຶ້ນທ່ຽວລົງນີ້ລະ.
ຫົວເດືອມມອງຢູ່.
ເບິ່ງ ມາເບິ່ງແມງວັນແມງໝີ່ໃຫ້ເມຍ. ລາວແຮ່ງບໍ່ສະບາຍ ຂ້ອຍຍັງອີ່ໂຕນລາວ.
ແມ່ນ.
ອີ່ໂຕນໃຜ?
ໂຕນນ້ອງລອຍ.
ກໍນອນຄົດນັ້ນລະ.
ເຫັນຂ້ອຍຜູກສາຍສະໂລມໃຫ້ເມຍ ບໍ່ແມ່ນຊິມາຂຶງໃສ່ຂ້ອຍໄດ້ເຈົ້ານະ.
ຍັງຮ້າຍເວົ້າອີ່ຫຼີບໍ່?
ແມ່ນ.
ຫຶງເລີຍບໍ່?
ຮ້າຍຈັ່ງໃດຂ້ອຍ
ຊິຫຶງແນວໃດ?
ໂຕນນ້ອງເພິ່ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ສະບາຍດີ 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 ສະບາຍດີ.
ອັນນີ້ອ້າຍເກິ່ງເອີຍ ເຈົ້າຕິດຕາມເບິ່ງສະໂລມພ້ອມ. ຄັນມັນບໍ່ໄຫຼລະ ເຈົ້າເບິ່ງໂຕນີ້ ມາຕ້ອງໂຕນີ້.
ບາງທີເຮົາຕີງເລື້ອຍເດ້.
ແມ່ນ.
ເຮົາຕີງເລື້ອຍແລ້ວເລືອດມັນຢາກກ້າມ.
ກິນນີ້.
ຮະ?
ເຈົ້າຕອງບໍ່ກິນນີ້?
ບໍ່ຕ້ອງແລ້ວ ໃຜຊິຕ້ອງມັນ.
ອ້າວ ດຽວວ່າໃຜ
ຢ້ານມັນ ເວລາມັນເສັ້ນມັນສ່ຽນໜ້ອຍໜຶ່ງຫັ້ນນະ. ຄັນມັນຫຼຸດນີ້ໂປລົກໂພກ
ຄືວ່າປ່ອຍ ອັນ ຄືວ່າປ່ອຍຄ່ອຍແທ້.
ຢ່າປ່ອຍແຮງ.
ບໍ່ຄ່ອຍ ລະປາກບໍ່ວິດສົບແຫຼະ.
ແລ້ວເມື່ອຍ ຈະປ່ອຍແຮງໄດ້ເມື່ອຍໄດ້ ມຶງເກິ່ງເອີຍ.
ເອີ
ມັນປ່ອຍແຮງເມື່ອຍເດ້.
ຄັນພັງກໍຊິເວົ້ານີ້
ເຈົ້າມີແຕ່ເຜົາຈັ່ງໃຫ້ມັນເບິດ ບໍ່ໄດ້ເດ້.
ຄ້ານເຜົານະ ຕຳເບິ່ງ <laughs> ຟັງ ຂ້ອຍເວົ້ານີ້ ຄັນລາວເມື່ອຍຜິດປົກກະຕິ ຖາມລາວວ່າເມື່ອຍຜິດປົກກະຕິ ປາກບໍ່ວິດສົບແລ້ວ ຢາເບິດບໍ່ເບິດບໍ່ກ່ຽວ ເຈົ້າຖອດໂລດເດີ.
ໂດຍ.
ຖອດໄວ້ໂລດ ຖອດແລ້ວຍອມໄວ້. ມັນເວົ້າບໍ່ຊ່າງໃດ ຄົນເຮົາລາວອາການອັນນັ້ນເນາະ.
ແມ່ນໆ ໜຶ່ງມາເຮົາ ເຫັນມັນຢາດປອກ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 ນະ ມັນບໍ່ໄດ້ແມ່ນຢາດນ້ຳຝົນໃດເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃນໂຮງໝໍເນາະ.
ນ້ຳຢາໄດ໋ອັນນັ້ນ.
ແມ່ນ ເຮົານອນນຳແພດນຳໝໍເນາະ.
ແມ່ນ.
ອ້າວ ນອນນຳເມື່ອຍເນາະ. ເຈຍໄນລະ
ທຳມະດາເນາະ ດຽວນີ້ນະ.
ບໍ່ໃຫ້ມັນຢາດແຮງ ຊ້າກະຢ່າມັນ ມັນຄ່ອຍລົງ ຄ່ອຍໄປຄ່ອຍມາ.
ຄ່ອຍໄປ
ໃຊ່ເພິ່ນຊິເວົ້າວ່າຢາກໄວໃຫ້ຄານ ຢາກນານໃຫ້ແລ່ນ. ຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນບໍ່ສັ່ງມາບໍ່ຊະ ແບບຊະ? ຫັ້ນ.
ໂອ້ຍ ເຮົາກໍເຈັບໂຕນີ້ຄືກັນ.
ຫັ້ນ ຄືບໍ່ສັກໄປກິນນີ້?
ປະໃຫ້ເມຍສັກ.
ເຈົ້າບໍ່ສັກເຈົ້າເນາະ.
ຄັນບໍ່ນ້ອງລອຍ?
ໂດຍ.
ເອີ
ຄັນເທື່ອຊິຊອຍ.
ເອີ ລາວເກົາເອງກໍໄດ້. ໄອ້ບຶງເກິ່ງ.
ໂດຍ.
ໄລຍະນີ້ນະ ຂ້ອຍຂໍຮ້ອງເຈົ້າແທ້ໆເດີ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໃຫ້ບັກຄຶກບັກຄັກແທ້ ມີຫຍັງກໍກຳໄປປ່ອຍຢູ່ນອກພຸ້ນ.
ໆ. ບໍ່. ໂດຍ. ເປັນຫຍັງບັກຄຶກບັກຄັກ?
ເອົາ ເວົ້າອີ່ຫຼີນີ້ ເວົ້າເປັນການ
ເວົ້າຄວາມຈິງເດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເອີ ບໍ່ໃຫ້ນັ້ນນະ ມີແຕ່ໄປດຽກຖິ້ມຢູ່ນອກພຸ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ຊິຫົວຈັ່ງໃດ ຂ້ອຍເວົ້າອີ່ຫຼີ ແບບວ່າຮັກສາສຸຂະພາບນະ ຄວາມຮັກນະຕ້ອງຮັກສາສຸຂະພາບກັນ.
ໂດຍ.
ຄົນຫະ
ເອີ ລະ
ໃຫ້ເດ້ເບິ່ງແດ່ ຫຼານນ້ອຍນະ ລາວຍັງບໍ່ຫາຍ ໃຊ້ຜູ້ໜຶ່ງນະ.
ຢູ່ລຸກ ໄປລ້ຽງງົວກັບປາ.
ໄປຫຼິ້ນບໍ່?
ຄ່ຳພຸ້ນບໍ່ເພິ່ນມາ?
ຄ່ຳ.
ບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງລາວເບິດມື້ມື້ນີ້. ປົກກະຕິໃນຄລິບໃດກໍຄລິບນັ້ນເຮົາໄດ້ສຽງບຸນເພັງ ແຈ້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  ນີ້ສະໝ້ອຍມື້ນີ້.
ໄດ້ຫົວໄດ້ ໄດ້ນາງລອຍກໍໄດ້.
ຫົວໄດ້ແລ້ວ ຕູ້ວຽງຫຍອກແລ້ວເນາະ.
ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳບໍ່? ກິນນະບໍ່ມື້ນີ້?
ກິນບໍ່ເຂົ້ານະ?
ກິນແລ້ວ ກິນນີ້ນະ.
ແຕ່ເກົ່າລະທຶ່ນທຶ່ນທຶ່ນຕະຫຼອດ ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນ ບໍ່ໄດ້ທຶ່ນເບິດມື້.
ເຈັບທ້ອງບໍ່?
ຂ້ອຍຢ້ານກິນໝາກແຕງບໍ່ລ້າງນີ້.
ເຈັບ ເຈັບທຳມະດາ.
ເຈັບທ້ອງນີ້ ຂ້ອຍຢ້ານເຈັບທ້ອງກະເພາະ ກິນເຜັດເກັ່ງ.
ເພິ່ນວ່າແນວໃດ? ເອົາ ນາຍໝໍເພິ່ນວ່າແນວໃດ?
ກະເພາະລຳ.
ກະເພາະລຳໄສ້.
ແມ່ນ.
ກະເພາະເປັນຕຸ່ມແດງ.
ກິນເຜັດດຸແຮງນັ້ນແຫຼະ.
ເປັນແພດແລ້ວພັງ.
ຊິບໍ່ເປັນແພດຈັ່ງໃດ ຂ້ອຍກໍເປັນຄືກັນກະເພາະ.
<laughs>
ຂ້ອຍລູກແພດ. ບໍ່ແມ່ນແພດດອກ ຂ້ອຍ ຄັນກິນເຜັດດຸໆນີ້ ມັນກໍເປັນໂລດເນາະຕູ້ ບໍ່ວ່າໃຜເນາະ.
ແມ່ນ ເພິ່ນລູກແພດຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຈັ່ງບອກເຕືອນເຈົ້າວ່າບໍ່ໃຫ້ ແນວນັ້ນແນວນີ້ນະ.
ຈັດການກະດໍເນາະ ໃຫ້ຮັກສາສຸຂະພາບ.
ແລ້ວກໍບໍ່ໃຫ້ເປັ່ງແຮງອັນນັ້ນນະ ນ້ຳເກືອນະ ເປັ່ງແຮງ ຢາກໃຫ້ມັນເບິດໄວ ຫ້ວຍ ຊັ້ນເພິ່ນກໍໃຫ້ກິນເອົາແລ້ວ ເພິ່ນກໍບໍ່ໃຫ້ຢາດແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ເພິ່ນໃຫ້ກິນເອືອກໆເອົາ ມັນແຮງດີໄວແລ້ວວ່າ ຄັນມັນເປັ່ງແຮງເຂົ້າໄດ້. ຂຶ້ນມາເຫັນຈາກເປັ່ງໃໝ່ໄດ້ກິນ. ຄືຢາດຄ່ອຍແທ້ລາວອະ.
ອັນນັ້ນໄດ໋ ເກິ່ງເອີຍ ຈະໄປສ້າງເປັ່ງເດີ ຖ້າຂ້ອຍຖ່າຍຄລິບໄວ້ເບິດແລ້ວໄດ໋. ຂ້ອຍບອກຕູ້ວຽງຈັດການເຈົ້າໄດ້ລະວ່າ.
ຂ້ອຍສ້າງປົດອອກແຕ່ທະຫານນະເນາະ.
ແມ່ນ ເນລະເທດໄດ໋.
ໂດຍ. ນີ້ນະ ປາຍຊື່ມື
ໃນຊ່ວງນີ້ຄຳເມຍ ເມຍຍັງເມື່ອຍຍັງຫຍັງແກ່ເຈົ້າກໍພະຍາຍາມອຸ້ມລູກອຸ້ມຫຍັງ ບໍ່ພ້າວໃຫ້ລາວອຸ້ມ.
ຍັງເມື່ອຍຢູ່
ຂ້ອຍກໍອຸ້ມ ອັນນີ້ຂ້ອຍຊິຫາໃຫ້ມັນກິນນົມກິນເຂົ້າກ່ອນເດີ.
ຊົງນົມອີຫຍັງກະເນາະ.
ຫາເຂົ້າໃຫ້ລູກກິນບໍ່ບາດ?
ໂດຍ.
ທັນໄດ້ປ້ອນບໍ່?
ຍັງ.
ດຽວເອົາໄປເລີຍເດ້ຜົມ ແມ່ເມື່ອຍນະ ເອົາໄປເລີຍ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ປ້ອນ.
ຕຶງ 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 ຕຶງ
ຄົນນ້ອຍເນາະ. ແມ່ນ ຄົນນ້ອຍ.
ສົງສານຄົນນ້ອຍ.
ເອີ ເອົາລູກກໍໄດ້ ເກັ່ງອີ່ຫຼີ
ເກັ່ງອີ່ຫຼີ.
ເອົາລູກກໍໄດ້.
ຢາກໄປປິ່ນມາພີ້ ປິ່ນໄປພຸ້ນ.
ໄປແນວໃດຫັ້ນນະ ເມື່ອວານນີ້? ແລ້ວຄັກແນ່ແລ້ວບໍ່ເລີນເຈົ້າບັດ?
ແລ້ວຄັກແນ່ແລ້ວ.
ເພິ່ນເອົາອອກແລ້ວ ທີ່ວ່າເພິ່ນເອົາອອກບໍ່ໄດ້ນະ?
ອອກແລ້ວ.
ອອກຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ຕົວໃດ ຕົວນັ້ນຫາ?
ແມ່ນ.
ມື້ຍໍເຮືອນນີ້ຕ້ອງ
ປ່ຽນໃໝ່.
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 ປ່ຽນແບບໃດບາດ?
ເອົາຕົວຫົກໆໄປພຸ້ນ.
ເອົາ ອຸ້ມລູກຊະ ມັນບໍ່ຖາມດອກ.
ເອົາ ປ້ອນເຂົ້າລູກຊະ ຄ່ຳແລ້ວ.
ຖາມແລ້ວລູກໃຫ້
ມີແຕ່ວ່າຄັນອາບນ້ຳບໍ່ໄດ້ກໍໃຫ້ໄອ້ ຄ່ຳໆແລ້ວໃຫ້ໄອ້ເກິ່ງເຊັດຕົວໃຫ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ.
ເຊັດຕົວ.
ເຊັດຕົວ ເອົາເຫື່ອເອົາຫຍັງອອກ ແລ້ວມັນຈັ່ງສຸຂະພາບດີ.
ນ້ອງແພດກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບກ່ອນ.
ໃຫ້ລາຂ້ອຍລະບໍ່?
ໂອ້ ຊິລົງຂ້າງລ່າງຖ້າ ແມ່ນ ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນ
ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນພັກຜ່ອນເນາະ. ຈັກໜ້ອຍກ່ອນເຮົາເນາະ.
ແມ່ນໆ
ຈັກໜ້ອຍອີກຈັກ 2-3 ນາທີກ່ອນ.
ນີ້ເກິ່ງອັນລູກນະ.
ນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເນາະ ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເອົານົມ ນົມ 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 ເບິ່ງຄັກແນ່ແຫຼະ ລູກກໍມີແຕ່ວ່າມັນໄຫ້ຢາກກິນນົມກິນຫຍັງດອກ ມັນເດັກນ້ອຍ ມັນບໍ່ສຳບາຍ ມັນຫຍັງກໍມີເດ້.
ດີບໍ່ດີ ຕ້ອງເບິ່ງ ມີແນວຄົບແນວກັດມັນ.
ຢູ່ໃນຫົວດ່າລູກ.
ມັນຮ້ອນເດ້ ເດັກນ້ອຍ.
ເລີ່ມຮ້ອນແລ້ວ ບໍ່ເປັນໄຟ.
ມາ ເຮົາກໍຊິຂໍລົງກ່ອນບາດນີ້ເດີ ບໍ່ດີເດີ.
ແມ່ນ
ລົງໄປທາງລຸ່ມພຸ້ນແຫຼະເນາະ ໃຫ້ນ້ອງດອຍພັກຜ່ອນ.
ແລ້ວເອົາສົ່ງ ເອີຍ ເອົາລົງອັນນີ້ລົງໄປສົ່ງແລ້ວເລີຍ ລາວຊິລືມ.
ອັນໃດ ມາ ມາ ແມ່ນບໍ່ຂອງລາວລະວະ?
ຕົວລາວຕົວເກົ່ານະ.
ເອີ
ເຈົ້າຕົວໃໝ່. ເອົາພັກຜ່ອນເດີນ້ອງລອຍ ມີໄອ້ເຄື່ອງພະຍາຍາມເບິ່ງນັ້ນເດີ ໂດນໆ ຈຶ່ງເບິ່ງທີໜຶ່ງ ເບິ່ງອຳຢາດປັບໆ ໂດຍ ຄັນມັນໜ້ອຍມັນຍາວຈັ່ງເດ້ ເພາະວ່າແຮງດັນມັນຕ່າງກັນ. ຄ່ອຍເບິ່ງຄ່ອຍກ່ອນ ຄ່ອຍ ຄັນເມື່ອຍແລ້ວບອກ.
ເອົາ ຊິໄປກິນທານນີ້ເດ້.
ໂທລະສັບນະ ໄລ່ເດີ ເບີເດີ ຈື່ເອົາ.
ເງິນເຂົາ ຢືມເອົາ.
ຢືມເອົາອີກ
ອໍ ເງິນມາກິນທານນີ້ກໍມາຢືມມາ.
ຢືມມາ.
ໂອ້
ເຮັດໄດ້ມັນບໍ່ໄດ້.
ຢືມມາເທົ່າໃດເງິນໄປກິນທານນະ?
10 ພັນ. ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ.
ຕາຍແລ້ວ ເງິນໄປກິນທານກໍຢືມໝູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກສ່ຳໃດຊີວິດຄົນເຮົາ.
ຈັກສ່ຳໃດຊີວິດຄົນເຮົາ.
ເງິນຊິຕິດໂຕຈັກກີບນີ້ກໍບໍ່ມີ.
ຫາຫຍັງກໍບໍ່ພໍໄດ້.
ຫາຫຍັງກໍບໍ່ພໍໄດ້ ແລ້ວນັ້ນເຮົາຢູ່ຊະ ວ່າແນວນັ້ນ.
ເອົາເດີ ພວກທີມຢູທູບເດີ ລະດົມທຶນກັນໄດ້ຜູ້ລະ 5 ລະ 10 ເນາະ ພໍລະໄດ້ມີເງິນຕິດໂຕນະ ດຽວນີ້ ເງິນຊິຕິດໂຕຈັກກີບນີ້ ຈົກເບິ່ງດູຫາ ຖົງຊຸງຖົງເສື້ອນະ.
ບໍ່ໄດ້ນະ ຜູ້ຈົກໂຕມັນ.
ຫາຫຍັງນະ?
ອໍ ບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ.
ບໍ່ມີຫຍັງ.
ຫາເບິ່ງເງິນນຳຖົງເສື້ອລາວນະ ຢືມໝູ່ໄດ້ມາກິນທານ 10 ພັນນະ.
10 ພັນ.
ບ່າວໂອລິ ໃຫ້ເພິ່ນແດ່ ບ່າວໂອລິ
ໂອດບໍ່ໄດ້
ເນາະ.
ເອີ ໃຫ້ໄປ ໃຫ້ໄປ ດຽວບ່າວລາວກໍຊິໃຫ້ນຳຫຼັງ ເອົ້າ.
ຂ້ອຍເອົາໃຫ້ 20 ເດີອ້າຍເດີ.
ເປັນຄົນທົ່ງຄົນໄທເນາະ.
ບໍ່ມີດີເນາະ ລາວກະ
ພີ່ບອກວ່າດາວດາກເພິ່ນເວົ້າເນາະ.
ແມ່ນໆໆ
ສົງສານພີ່ນ້ອງ ແລ້ວບໍ່ຊິຫາແນວໃດລະ
ບໍ່ມີ ຄືວ່າແຫຼະ.
ບໍ່ມີ ຫາບໍ່ພໍໄດ້ເລີຍ ຂີ້ຄ້ານຫົວໜ້າ ຂີ້ຄ້ານຍັງຫາແລ້ວມັນບໍ່ໄດ້ ຫາໄປສັ່ງກໍບໍ່ໄດ້ ຢ່າເບິ່ງນ້ອງແດ່. ນ້ອງກໍມັນໄປໃຫ້ບໍ່ເບິ່ງເຂົາກໍຄົນເກີກຫາ ໄປທົ່ວເທບທົ່ວແດນ ທົ່ວເລີຍອັນນີ້.
ໄປທົ່ວທີບບໍ່ ໃສ່ສົ້ງໃສ່ເສື້ອຢູ່ບໍ່? ຄືໄດ້ຍິນວ່າບໍ່ໄດ້ໃສ່ຮອດສົ້ງຮອດເສື້ອ. ໂອ້
ໃສ່ໃຫ້ມັນ ມັນກໍນຸ່ງແລ້ວ.
ຈັກປີ
ຜູ້ຍິງບໍ່ຄືຜູ້ຊາຍອັນນະ?
17 ปีໄດ໋ 17 ປີ.
ຜູ້ຊາຍບໍ່ອ້າຍ?
ຜູ້ຊາຍ.
ອາຍຸຜູ້ຊາຍເນາະ.
ຜູ້ນັ້ນນະເປັນນ້ອງຫຼືເປັນອ້າຍນາງຫຼອຍ?
ຜູ້ຊາຍ.
ຜູ້ທີ່ວ່າເປັນກຶກນະ.
ເປັນກຶກຫັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເປັນນ້ອງ
ນ້ອງ.
ເປັນນ້ອງນາງຫຼອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້
ຈັກປີເລີຍ?
ປະມານ 10 ປີ 17.
ລາວມີນ້ອງກຶກຜູ້ໜຶ່ງ.
17 ສະແດງວ່ານາງຫຼອຍກໍ 18 ແລ້ວອ້າຍລາວ.
ແລ້ວກໍລາວວ່າ ລາວກໍວ່ານາງຫຼອຍ 17 17 18.
ຢ້ານຫຼົງອີກ ອາຍຸໃຜມັນເນາະ ແຕ່ລະຄົນ.
ຫຼົງນະ ຫຼົງບໍ່ແນ່ບໍ່ນອນດອກ.
ບໍ່ໄດ້ຍິນບໍ່ລາວວ່າ ພໍ່ແມ່ບໍ່ໄດ້ຈົດຊື່ໄວ້ໃຫ້.
ບໍ່ ແຕ່ວ່ານາງຫຼອຍນີ້ບໍ່ເກີນ 17 ປີ ບໍ່ເກີນ 17 18 ນີ້ແຫຼະ.
ປະມານນັ້ນ ສ່ຳນັ້ນແຫຼະ.
ລາວກໍຈຳບໍ່ໄດ້ຄືກັນ.
ເອື້ອຍນ້ອງແຕ່ລະຄົນນີ້ບໍ່ໄດ້ໃຜເພິ່ງພາກັນບໍ່ໄດ້ເລີຍບໍ່?
ບໍ່.
ຜູ້ທີ່ມີເງິນມີເຮືອນຫຼັງໃຫຍ່ໆນີ້ບໍ່ມີເລີຍບໍ່?
ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີໃຜມີຈັກຄົນເລີຍ.
ບໍ່ມີໃຜຈັກຄົນເລີຍ.
ໂອ້
ບໍ່ມີບໍ່ ຜູ້ມີລົດມີລາງແບບວ່າ?
ໂອ້ ຍັງໄກແນວນັ້ນ
ບໍ່ໄດ້ ອັນລົດຖອກລົດໄຖຫັ້ນນະ ຈັ່ງພາກັນຂຸດເອົານະ.
ບໍ່ມີ ອ້າຍນ້ອງກໍບໍ່ມີ ເຮັດໄດ້.
ໂອ້ ແລ້ວພາກັນຂຸດເອົາຢ່າງດຽວ.
ພາກັນຂຸດເອົາຢ່າງດຽວລະ.
ໂອ້
ເອື້ອຍນ້ອງແຕ່ລະຄົນນີ້ບໍ່ມີໃຜມີລົດເລີຍ.
ບໍ່ມີໃຜມີລົດເລີຍ. ເຮັດໄດ້ ມັນບໍ່ມີເນາະ.
ກໍແມ່ນນັ້ນແຫຼະ ມັນບໍ່ມີ.
ຂຸດເອົາ ວ່າຢູ່ຊື່ໆ.
ມີງົວມີຄວາຍຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ງົວຄວາຍກໍບໍ່ມີຈັກໂຕ.
ບໍ່ມີຈັກໂຕ ງົວຄວາຍກໍບໍ່ມີ ສັງກໍບໍ່ມີ.
ນະ ພຸ້ນແຫຼະ ດຽວຈັ່ງເບິ່ງຕົວຈິງ ດຽວຈະໄປ ທາງບ້ານທາງເຮືອນຂອງເພິ່ນ.
ເປັດໄກ່ເດ້
ໂອ້ຍ ຄືເຂົາວ່າລາວນີ້ໄປເຫັນແລ້ວມື້ນັ້ນ ແຕ່ບໍ່ພໍ້ຄົນເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ມີຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ.
ບໍ່ຈ່ອຍໃຫ້ກ່ຽວອະໄລ ບໍ່ຈ່ອຍໃຫ້ໄດ້ກ່ຽວອະໄລ.
ບໍ່ ເຮົາເອົາໂທລະສັບລົງມາສົ່ງລາວເນາະ. ບໍ່ຈ່ອຍນີ້ໂຫດແທ້ ຫາຍໂລດບໍ່ຈ່ອຍນີ້ ບໍ່ຈ່ອຍນີ້. <laughs> ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ຖ້າວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ທາງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ຫຼືວ່າທາງຕ່າງປະເທດເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາການສະໜັບສະໜູນຄລິບເຮົາ. ເລື່ອງລາວຂອງຊຸມເພິ່ນກໍເປັນແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ຖ້າວ່າເຮົາແນວໃດກໍຈັ່ງຊິໄປຫາທາງອ້າຍເພິ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັ່ງໃດກໍວ່າ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍລ່ຳລາໄປກ່ອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ.